สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ คุณได้พลังงาน The Empress กลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็น The Lover นะคะ กลับหัวทั้งคู่นะคะคุณกับคู่ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันในช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะไม่หวานชื่นนะคะ เป็นไปได้บางคู่อาจจะทะเลาะกันบ้างงอนกันบ้างนะ แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณสองคนยังมีความเป็นคู่กันอยู่นะคะ ยังมีความเข้าใจที่ดีนะ chemistry ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้ถึงขั้นต้องเลิกลากันหรอกนะ แล้วก็ถ้าไม่สามารถปรับความเข้าใจกันเองได้นะคะจักรวาลบอกว่า helpful people นะคะ คุณควรจะปรึกษานะคะ คนใกล้ตัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของคุณหรือว่าอาจจะให้คนใกล้ตัวของคุณและเขาเนี่ยช่วยไกล่เกลี่ยเป็นตัวกลางเจรจาก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ปรับความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะ ปัญหาก็จะได้ไม่ต้องแบบมีต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามความเป็นคู่ยังมีอยู่ ดังนั้นไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะ